ในพระพุทธศาสนาจะถูกส่งการเรียนการสอนที่ไม่รู้เป็นรากที่สำคัญของการทรมานของมนุษย์รวมชาติของจิตใจและการเชื่อมต่อโครงข่ายที่ซับซ้อนของปรากฏการณ์ทั้งหมด ดังนั้นกลายเป็นไม่ใช่ใบในการตั้งค่าทางพุทธศาสนาสมมติว่าบำรุงภูมิปัญญาที่เพิ่มขึ้นเหนือชั้นตื้นของการรับรู้ของโลก หนึ่งในความลับที่จะถึงขั้นตอนของภูมิปัญญานี้คือการแช่สมาธิผ่านการทำสมาธิเก่งได้รับความสามารถในการสงบจิตใจปั่นป่วนและคิดที่มีความคมชัดที่ณนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยกระตุ้นการค้นพบที่ลึกที่สุดของตัวเองแต่เปิดเผยอำนาจที่จะแยกแยะระ งอความเห็นอกเห็นใจและความรักเมตตาเป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้สำหรับความก้าวหน้าการเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริงบนเส้นทางพุทธศาสนาหมายถึงการปลูกฝังภูมิปัญญาของตัวเองไม่เพียงแต่ยังทำหน้าที่ในนามของเพื่อนบ้านของคนเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างอาการทั้งหมดของชีวิต จากจุดปฏิบัติในมุมมองของผลตอบแทนของการไม่เป็นคนที่โง่เขลาตามความเชื่อของพุทธคนที่มีจิตใจที่ชัดเจนและความเข้าใจที่เห็นอกเห็นใจเกี่ยวกับความจริงประสบการณ์ทรมานทางจิตใจและทางอารมณ์ลงอย่างรุนแรง ก็เขามีทักษะที่จำเป็นในการเผชิญกับอุปสรรคของชีวิตที่มีความเงียบสงบและความเงียบสง ยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่รวมลงเส้นทางของภูมิปัญญาชาวพุทธมักจะต้องเผชิญกับความรู้สึกที่ครอบงำของความเงียบสงบภายในและความพึงพอใจท้าทายความทุกข์ยากภายนอกทั้งหมดมาดมองเห็นนอกเหนือจากพื้นผิวและเชื่อมต่อกับสาระสำคัญที่ซ่อนอยู่ที่อาศัยอยู่ในบุคคลทุก การกลายเป็นที่ลึกซึ้งในความรู้สึกทางพุทธศาสนาก่อให้เกิดการค้นหาอย่างแน่วแน่สำหรับความรู้ด้วยตนเองและการเปลี่ยนแปลงภายในผลของการที่เผยให้เห็นสาระสำคัญที่แท้จริงของการดำรงอยู่ของตัวเอง มันเป็นล่าคลั่งในการค้นหาของการประสู้ความสามารถในการเปลี่ยนไม่เพียงแต่บุคคลแต่ ในพุทธศาสนาความไม่รู้จะคลี่คลายเป็นหนึ่งในกลไกอุปสรรคที่อยู่เบื้องหลังการดำรงอยู่ของความไม่รู้นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะกับกรณีที่ไม่มีข้อมูลแต่จะไม่รู้ลึกของสาระสำคัญที่แท้จริงของมันเป็นปริศนาที่มืดที่ซ่อนเว็บที่ซับซ้อนของปรากฏการณ์ทั้งหมดและสาระสำคัญของแท้ของจิต โดยการบำรุงปัญญานั่นคือโดยการละเว้นจากการโง่เขลาในเส้นทางพุทธศาสนาเราถูกห่อหุ้มใยของข้อได้เปรียบที่เห็นได้ชัดและลึกซึ้งที่แฉในการดำรงอยู่ของเรา ประการแรกเป็นสติปัญญาที่ให้พลังแก่เราในการเหลือบเกินไปจากภาพลวงตาของจิตใจที่หลอกลวง เมื่อในที่สุดเราก็ตระหนักถึงความผันผวนและลึกลับของทุกอย่างรอบตัวเราเราจะยึดกับคอวการรับรู้นี้จะแนะนำเราลงเส้นทางที่ไม่รู้จักและนำเราออกจากสิ่งที่แนบอันตรายกับความในการค้นหาที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนี้เราจะพบรัดลึกของความสงบภายในและความพึงพอใจ ยิ่งไปกว่านั้น ปัญญาให้เราสามารถที่จะตอบสนองอุปสรรคของการดำรงอยู่กับการเรียนรู้แทนที่จะทำหน้าที่อย่างหุนหันพลันแล่น เมื่อเผชิญกับสภาพการเราสามารถตอบสนองด้วยความสงบและความเข้าใจได้ เราสร้างจิตวิญญาณที่ยืดหยุ่นและเปิดกว้างสามารถปั้นตัวเองบิดคาดเดาไม่ได้และเปลี่ยนคอ การทำสมาธิเป็นสิ่งสำคัญบนเส้นทางสู่การตรัสรู้ในพุทธศาสนาผ่านการทำสมาธิเราปลดล็อกความลับอายุเก่าของการเงียบจิตใจปั่นป่วนและบำรุงสติ ในกระบวนการเราจะต้องเผชิญกับความเข้าใจที่เผยให้เห็นความจริงในสุดเกี่ยวกับตัวเมื่อเวลาผ่านไปการปฏิบัตินี้ช่วยให้เราสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคของจิตใจสามัญที่นำอีกด้านที่สำคัญของภูมิปัญญาของพระพุทธศาสนาอยู่ในความเข้าใจลึกของธรรมชาติลึกลับขอโดยการตระหนักว่าตัวเองเป็นประดิษฐ์จิตชั่วคราวและหลอกลวงเรากระโดดลงไปในที่ไม่แทนที่จะเห็นตัวเองเป็นบุคคลที่โดดเดี่ยวเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งผสมผสานเรากับสิ่งมีชีวิตทา หนึ่งในหลักการพื้นฐานนอกของพระพุทธศาสนาอยู่ในการค้นพบว่ามันผ่านความไม่รู้ที่บางส่วนของความไร้ความสามารถนี้ไม่ได้เป็นเพียงการขาดภูมิปัญญาแต่ความเข้าใจผิดที่ลึกซึ้งของสาระสำคัญที่แท้จริงของงอสิ่งที่มันเป็นคุกสำหรับความรู้สูงสุดหลอกลวงที่คุกเราในวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุดของความเจ็บปวดแอ เพื่อที่จะหลบหนีความโง่เขลาในพระพุทธศาสนาก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะอุทิศตนในการปฏิบัติทางการทำสมาธิมีฟังก์ชันที่สำคัญในกระบวนการนี้ให้เราสามารถที่จะสงบจิตใจกระสับกระส่ายและได้รับมุมมองที่ชัดเจนและวัตถุประสงค์ของความเป็นจริง โดยสังเกตความคิดและอารมณ์ของเราอย่างรอบคอบเราเข้าสู่เขตที่ลึกลับ มันอยู่ในดินแดนลึกลับนี้ที่เราเริ่มที่จะแยกแยะระหว่างสิ่งที่เป็นของแท้และสิ่งที่เป็นเท็จระหะ นอกเหนือจากการทำสมาธิพุทธศาสนายืนยันในความสำคัญของการวิปัสสนาและการวิเคราะห์โดยการเปิดเผยรากฐานที่ซ่อนอยู่ของพระพุทธศาสนาและใส่ไว้ในกิจวัตรประจำวันของเราเราคลี่คลายชั้นสำรวจของความเป็นจริงและก่อให้เกิดความเฉียบแหลมในทางปฏิบัติอย่างไม่น่าเชื่อที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบากและอุบัติเหตุที่ข้ามเส้นทางของเรา หนึ่งในความลับที่ลึกที่สุดที่เปิดเผยโดยพระพุทธศาสนาอยู่ในสาระสำคัญของการทำความเข้โดยการทำความเข้าใจว่าตัวเองคือการสร้างจิตที่หายวับไปและจริงเราเปิดทางที่จะแทนที่จะเห็นตัวเองเป็นบุคคลที่แยกเราเข้าใจการเชื่อมต่อที่ใกล้ชิดของเรากับสิ่งมีชีวิตทา การเป็นคนที่รู้แจ้งในพุทธศาสนาคือการเดินทางที่น่าตื่นเต้นของการสำรวจตัวเองและกา มันเป็นการเดินทางที่ลึกลับในการค้นหาความจริงที่ดีที่สุด ตื่นเพื่อเสรีภาพจากความทุกข์ทรมขณะที่เราบำรุงการแสวงหาปัญญาและความเมตตาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเราจะพบกุญแจสู่เสรีภาพด้วยการกระตุ้นภายในเราจะค้นพบเส้นทางที่ไม่รู้จักไปสู่ความสมบูรณ์ที่เราจะอาศัยอยู่ในซิมโฟนีกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดและในความสามัคคีที่สมบูรณ์แบบกับจักรวาลกว้างใหญ่ที่ล้อมรอบเราณพระพุทธศาสนามีอันยิ่งใหญ่และห้อมล้อมขอบฟ้าอันกว้างใหญ่ของความเป็นไปได้ โดยการแสวงหาความรู้ตะกละเราทำลายห่วงของความทุกข์ทรมานอย่างต่อเนื่องและเปิดเผยวัตถุประสงค์ลึกลับพรวดพอรากเข้าไปในความสามัคคีอันยิ่งใหญ่และความปีติยินดีที่ไม่ซ้ำกันที่ขยายผ่านการดำรงอยู่ของเรางอการค้นพบตัวเองและการเปลี่ยนแปลงที่ลากเราไปสู่การเผยให้เห็นสาระสำคัญที่แท้จริงของ ตอนนี้คุณพบว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของขั้นตอนของการดำรงอยู่ของคุณเองไม่อนุญาตให้ตแสดงมุมมองของคุณด้านล่างวิดีโอนี้โดยการประกาศตัวเองชาวพุทธและรอที่จะดูว่าใครจะเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีชนิดของความรู้ที่มีคุณค่าซึ่งฉันเร็วๆนี้จะสามารถที่จะร่วมกับคุณจะหายไปในขอบเขตมืดของวิดีโอนี้ผมฝากเงินเพื่อความบันเทิงแต่เพียงผู้เดียวของคุณคู่มือชั่วร้ายที่คู่มือนี้น่ากลัวมีที่หลักของคำตอบทั้งหมดที่คุณเพื่อคำถามก่อเส้นทางของพระพุทธศาสนา